อย่างเช่นลานตรงนี้นะครับ ก็ออกแบบให้เป็นหินกาบธรรมชาติ ในงานสวนก็เรียกศาลาในสวน
สวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสมายืนอยู่กับหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์สูงมากๆแล้วก็เป็นมืออาชีพในวงการการจัดสวนของบ้านเรา ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยใครจะใช้บริการเนี่ยนะครับต้องจองคิวนานมากๆเลย เราไปรู้จักกับบริษัท Nature Prime Design โดยคุณเนณพงศ์สวัสดีครับเนครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
บริษัท Nature Prime Design เนี่ยเป็นใครแล้วก็ทำอะไรบ้างครับ
พูดง่ายๆก็คือรับจบหมดเลยในด้านของงานภูมิสถาปัตย์งานจัดสวนเริ่มตั้งแต่การออกแบบประเมินราคาจากแบบนะกระบวนการทุกอย่างเสร็จก็เข้าดำเนินการจัดสวน รวมปลูกต้นไม้งานก่อสร้างในสวน แล้วก็มีสวนแนวตั้งด้วยนะครับ
สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทาง Nature Prime Design มาทำอะไรบ้างครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าพี่
ได้
ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ตอนที่เราเข้ามาดูหน้างานเนี่ยรับโจทย์จากทางลูกค้าเจ้าของบ้านนะครับที่แน่ๆก็คือ อขอสวนที่ดูแลไม่ยาก เทอเรสที่มีหลังคา หรือว่าถ้าในงานสวนก็เรียกเหมือนศาลาในสวนนะครับ เราก็เลยออกแบบ รอบบ้านทั้งหมดเนี่ย ให้มีสวนต้นไม้รวมไปถึงศาลาที่เราเราจะเห็นกันนะครับ อย่างเช่นลานตรงนี้นะครับ ก็ออกแบบให้เป็นหินกาบธรรมชาติ สลับกับหินกรวด ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนะครับ มันจะทำให้เหมือนเป็น feel รีสอร์ทคาเฟ่มีทั้งหินธรรมชาติ มีทั้งต้นไม้แซมอยู่นะ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นพุดกังหัน ไม้พุ่มที่ให้รูปทรงที่มันสวยงามอย่างเงี้ยนะครับ ครับ แล้วสำหรับโซนนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสำเร็จนะครับ เป็นเหมือนลูกเต๋านะครับ ปูเป็นสไตล์โมเดิร์นเพื่อเวลาก้าวเดินก็ง่ายนะครับ ดูแลทำความสะอาดง่าย ส่วนทางนู้นเดี๋ยวจะเป็นการปูหญ้าเทียมนะครับ เพราะว่า แสงแดดอาจจะน้อย การปูหญ้าจริงก็อาจจะมาคู่กับการดูแลที่ยาก บริเวณนี้ครับก็จะเป็นสนามหญ้านะครับ อันนี้เราจะปูหญ้าจริงทั้งหมด และในโซนนี้เองก็จะมี ต้นไม้ใหญ่ประธานอย่างต้นเสม็ดแดง ที่เราคัดเลือกมาเพื่อลงปลูกให้กับเจ้าของบ้านด้วยนะครับ รวมถึงต้นหลิวลู่ลมด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในสนามหญ้าบริเวณนี้ทั้งหมดครับ
เนี่ยครับพี่มีคำถามแรกเลยไม่แน่ใจว่ามีใครหลายคนหรือเปล่าที่รู้สึกเหมือนพี่เนี่ยว่า จริงๆดูแล้วงานจัดสวนเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูมีอะไรซับซ้อนเลยเราทำเองได้ไหมทำไมเราต้องจ้างบริษัทรับจัดสวนโดยเฉพาะเนี่ยมาทำงานด้วยครับ
จริงๆจัดสวนเองได้ไหมได้ครับ แต่การที่มีบริษัท ที่มีประสบการณ์ได้เห็นหน้างานมาแล้วหลากหลายนะครับ มันก็ มีส่วนช่วยเจ้าของบ้านลูกค้าได้เยอะเลย ในการที่จะจบงานรูปแบบสวนทั้งหมด วัสดุที่ใช้เรื่องของระดับบ่อน้ำหรือปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเจอในภายนอกบ้านอะไรเงี้ยครับ บริษัทที่เขารับจัดสวนอย่างของผมเนี้ยก็จะมาแก้ไขให้ในหลายๆมิติเรื่องต้นไม้ไปช่วยเลือกให้คัดเลือกให้นะครับ เผลอๆจริงๆแล้วอาจจะประหยัดต้นทุนมากกว่าการทำเอง การต้องไปวิ่งไปหาต้นไม้หาวัสดุอะไรพวกนี้เอง โดยเฉพาะเรื่องของแรงงานเรื่องของ การลงแรงอันเนี้ยเหนื่อยสุดครับ แล้วก็สุดท้ายสำคัญเลยการจัดสวนเสร็จสิ้นภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันอาจจะทำให้ดูแลง่าย มากๆด้วยครับทำให้สวนดูมีมูลค่ามีมิติอะไรจัดเองได้แต่อย่างแนะนำว่ามีบริษัทจัดสวนก็ดีอีกอีกรูปแบบหนึ่งครับ
แล้ววันนี้คุณเนมีมีแนวทางในการออกแบบงานจัดสวนให้กับลูกค้ายังไงบ้างครับ
แนวคิดในการจัดสวนแต่ละหลังแล้วกันนะครับผมต้องบอกว่า ถ้าพูดง่ายๆนะครับคือการจัดสวนเนี่ยมันคือการที่ เอาวัสดุอะไรบางอย่างอะมาปิดดินเพราะว่าดินมันคือความไม่สวยงามเนาะ ถ้าคิดภาพตามง่ายๆก็คือสวนที่ปูหญ้าก็คือเราเห็นดินไม่สวยแล้วก็ปูหญ้าแต่ว่าพอเป็นทางผมหรือบริษัทจัดสวนเนี่ย เราก็เลยต้องการให้ สวนเนี่ยมันสวยขึ้นกว่าการปูหญ้าธรรมดาก็เลยมีเรื่องของการออกแบบขึ้นมาครับเหมือนอย่างเช่นบ้านหลังเนี้ยเราก็ออกแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเช่นศาลาข้างบ้านหรือว่าพื้นที่มันเดินง่ายดูแลรักษาง่ายภาพรวมของการออกแบบมันจึงไปในทิศทางที่ว่าทำไงให้สวนเนี่ยพอจบแล้วมันสามารถดูแลต่อได้ง่ายแล้วก็สวยงามมีฟังก์ชันใช้งานได้จริงสร้างบรรยากาศภายนอกบ้านให้กับลูกค้าครับ
แล้ววันนี้คุณเนมีวิธีการในการเลือกใช้วัสดุต่างๆยังไงบ้างครับ
การเลือกวัสดุที่มาใช้ในสวนของผมอะต้องบอกตรงว่าผมไม่ได้เลือกที่ราคาต่ำสุดแต่เลือกที่คุณภาพดีเหมาะสมกับฟังก์ชันการใช้งานที่เราออกแบบไว้อย่างเช่นบล็อกทางเดินเนี่ยครับพี่ อย่างเช่นบล็อกทางเดินสำเร็จตัวลูกเต๋าตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลือกที่คุณภาพไม่ดี อาจจะราคาถูกหรืออะไรก็ตามครับบางที รูปทรงเขามันไม่ได้เราเอามาปูเกิดชำรุดในภายหลังการเลือกวัสดุก็เลยถือว่าสำคัญครับ รวมไปถึงพวกต้นไม้ด้วยนะต้นไม้ก็จะเป็นเรื่องของรากเรื่องของฟอร์มแล้วก็คัดเลือกให้หมดอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่วัสดุที่มาปิดผิวดินนะครับจริงๆมันสำคัญไปถึงวัสดุอย่างผ้า Geotextile ตัวนี้นะครับที่เป็นการรองก่อนที่จะปูวัสดุลงไปบนดินนะครับโดยที่ผ้า Geotextile เนี่ยผมก็เลือกใช้เพราะว่ามันจะป้องกันการทรุดตัวของดินแล้วก็ช่วยแยกชั้นระหว่างวัสดุกับดินได้นะครับผ้า Geotextile เองครับก็ต้องมีคุณภาพเช่นกันครับ
และสำหรับการติดตั้งเนให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
การติดตั้งวัสดุต่างๆในสวนเนี่ยคือผมให้ความสำคัญมากก็คือเราจะมีหัวหน้าเป็นผู้มีประสบการณ์สูงคอยคุมทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับดินเรื่องของระดับการปูต่างๆ รวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆการทุบ อิฐแต่ละก้อนบล็อกแต่ละก้อนอะไรเงี้ยครับคือทุกอย่างเราใส่ใจรายละเอียดทั้งหมดเพื่อที่ให้สวนมันใช้งานได้จริงแล้วก็ได้นานดูแลรักษาง่ายครับ
ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าใครที่เป็นคนรักสวนนะครับแล้วถ้ามีโอกาสได้ทีมงานที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นมืออาชีพแบบนี้มาช่วยออกแบบแล้วก็ทำงานเราจะได้สวนที่มีคุณภาพสวยงามแล้วก็ดูแลรักษาง่ายแน่นอนและถ้าใครสนใจงานคุณภาพแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยครับ
ขอบคุณพี่ธดามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ